เอาจริงๆนะ แค่ใส่ก็สวยแล้วนะครับผมเห็นไหมครับผมมันจะมีออร่ารอบๆตัวนะครับออกค่อนข้างถี่อยู่เหมือนกันนะผมแฟนๆอยากดูลุงต้องช่วยผมแล้วนะผมช่วยทำมาหากินสักนิดนึงนะฮะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะลุงไหวละนะครับผม Holy Light อยู่ที่ สามพันสามร้อย นะครับผมหน้าสั่นกันเข้าไปนะฮะ ห้าพัน นะครับผม เทพทู ดอท คอม เว็บซื้อบัตรเติมเงินออนไลน์ราคาพิเศษท่านผู้ชมสามารถเข้าเว็บผ่านลิงก์นี้ได้คุณได้บัตร Kamonway ได้ค่าขนมสวัสดีครับกลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับผมไอซ์จาก YouTube Kamonway นะครับวันนี้นะครับเราจะมารีวิวไอเทมจากไข่ใบใหม่กันนั่นก็คือนี่ Magical Feather นั่นเองนะครับผมสำหรับใครที่เข้ามาดูครั้งแรกนะผมก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับผมเวลามีคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้ไม่พลาดนะฮะมาดูตัว Magical Feather กันเลยดีกว่านะครับผมว่ามีอะไรกันบ้างนะครับบอกได้เลยว่าเอาจริงๆนะแค่ใส่ก็สวยแล้วนะครับผมดูได้เลยกดปุ๊บนี่ฮะเห็นไหมครับผมมันจะมีออร่ารอบๆตัวนะครับผมสำหรับ Magical Feather นะฮะออร่าเป็นรูปหัวใจด้วยนะครับผมอันนี้โคตรน่ารักคือคอสผมไม่ได้ใส่เลยนะครับผมมันคือตัวออร่าจากตัวหัว Magical Feather เองนะฮะแค่ซื้อมาใส่ก็คุ้มแล้วนะครับด้วยความน่ารักมุ้งมิ้งของมันนะครับผมโดยเฉพาะพีชเนี่ยโอ้ยดีงามนะฮะอ่ะมาดูประโยชน์ใช้สอยของมันจริงๆกันดีกว่านะครับคือคุณสมบัติมันค่อนข้างยาวนิดนึงนะจะพยายามอ่านให้ช้าๆแล้วกันนะครับผมอย่างแรกนะครับเมื่อโจมตีกายภาพนะครับมีโอกาสใช้งาน skill Holy Light Level หนึ่ง ลดอัตราครึ่งหนึ่งเมื่อโจมตีระยะไกลหมายความว่าเมื่อเราโจมตีปกตินะครับผมมันจะมีโอกาสไล่ Holy Light แบบ Auto Spell นะครับเดี๋ยวนี้เราจะมา test กันนะครับผม test ค่อนข้างง่ายนะครับผมก็คืออ่าเดี๋ยวมาดูกันนะครับผมว่าจะ Holy Light ออกบ่อยแค่ไหนนะครับผม เอ พี ดี ตอนนี้ผมอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบเก้านะฮะตบปรับหนึ่งนะครับผมออกมาแล้วนะครับผมสองนะฮะนี่ดูตัวเลขตรงนี้ได้นะผม Holy Light มันจะเบากว่าปกตินะผมนี่ครับอ่าขึ้นมาแล้วนะผมเอาตรงๆนะออกค่อนข้างถี่อยู่เหมือนกันนะผมเนี่ยตีไปประมาณสักห้าวิเนี่ยออกมา สี่ห้า ครั้งแล้วนะครับผมออกถี่มากนะผมคือยิ่ง เอ พี ดี สูงยิ่งออกบ่อยนะครับผมแต่ damage ของ Holy Light นะผมเดี๋ยวยิงให้ดูนะฮะหัวเข้าไปนะผมหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับผมอย่างแรกคือเรื่องความถี่ของ Auto Spell นะผมออกค่อนข้างบ่อยนะครับบ่อยมากนะครับต่อมานะครับเพิ่ม damage เมื่อโจมตี monster ธาตุธาตุพิษธาตุแสงธาตุ shadow ธาตุวิญญาณธาตุ undead ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่านี่ก็คือความสามารถอย่างที่สองของมันครับผมก็คือเพิ่ม damage เมื่อโจมตี monster ประเภทอ่าต่างๆที่มันบอกครับผมธาตุพิษธาตุ holy นะครับผมก็คือเพิ่มไปเลย ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็มีต่ออีกครับผมพลังโจมตีของ Holy Light แรงขึ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และปริมาณการใช้ เอช พี เพิ่มขึ้น สิบทุกสามอัปเกรดนะครับซึ่งอันนี้ครับผมเดี๋ยวเราไปลองเคาะดูนะครับผมจำ damage ตรงนี้ไว้ก่อนนะครับ Holy Light ปกตินะครับผมอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบนะครับผมเดี๋ยวเราไป อ่าลองตีบวกก่อนนะครับผมเอาบวกสามแล้วกันนะครับจะได้ไม่เจ็บมากนะฮะอ่ะเราก็ไปตีบวกมาแล้วนะครับเป็นบวกสี่ Magical Feather นะครับผมมันจะได้คุณสมบัติ Holy Light แรงขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมอ่ะแต่ตอนนี้ผมเปลี่ยนของนิดนึงนะครับก็คือจากเมื่อกี้เราใช้กระบองใช่ไหมมันไม่มี M Attack เลยนะครับก็เปลี่ยนมาใช้เป็น Holy Stick นะครับ M Attack หนึ่งร้อยสี่สิบนะครับผมบวกหกแล้วนะครับลดเวลาการไล่เวทของ Holy Light ลง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับมาเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะผมเอาแบบ Holy Light ปกติก่อนนะใส่ Undead ดูครับผมจะได้รู้ว่ายิง Undead แล้วมันแรงขึ้นแค่ไหนนะครับผมอ่ะ Holy Light แบบปกติใส่ Holy Stick นะครับผม ยิงปุ๊บอยู่ที่หกร้อยสี่สิบนะฮะ อ่าเจ็ดร้อยนะผมมีความแกว่งบ้างนะผมถ้ายิงแบบมอนที่ไม่ตรงธาตุนะครับผมอยู่ที่ประมาณสี่ร้อยแปดสิบนะฮะโอเคเรามาใส่ตัว Magical Feather กันนะครับผมอ่ามาดูนะครับผม ปุ๊บ โอเคขึ้นเป็นพันหนึ่งนะผมแสดงว่าแรงขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงๆไปถึง พันห้าร้อย ด้วยนะผมน่าจะมีความแกว่งแหละนะครับอ่าแล้วก็ เอช พี นะครับผมจากปกติใช้สิบห้าใช่ไหมเดี๋ยวลองดูตรงนี้นะฮะ ปุ๊บอ่าใช้เยอะขึ้นจริงๆนะผมใช้เยอะเพิ่มขึ้นสิบหน่วยนะครับผมแล้วก็ไอ้พวกที่เป็นมอนที่ไม่ตรงธาตุอย่างโปโปลิงอย่างเงี้ยก็โดนไอ้ตัว Holy Light แรงขึ้นด้วยนะครับผมเออโปโปลิงมันเป็นพิษด้วยนะครับผม คือด้วยความที่ Undead นะครับผมโปโปลิงอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมมันจะได้คุณสมบัติในการตีธาตุเข้าอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับผม คือยังไม่นับจากธาตุแสงนะธาตุแสงมันยิง Undead เข้าเต็มๆอยู่แล้วไงนะครับแต่มันเพิ่มอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ จากอันนี้นะผมมันเลยเข้าธาตุแสงเป็น หนึ่งพันหกร้อย แล้วนะฮะอ่ะเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับผมว่า Holy Light มันจะออกกับ Auto Spell แล้วคูณ damage ขึ้นไปด้วยไหมนะฮะอ่ะมาดูครับผมอันนี้ยิงไข่นี้นะฮะนี่ครับ ก่อนใส่สามร้อยนะครับผมเดี๋ยวใส่เสร็จปุ๊บ น่าจะขึ้นเป็นหกร้อยกว่าๆนะฮะอ่ะหกร้อยนะครับเจ็ดร้อยด้วยนะครับผม แล้วเราก็ทำการเคาะนะครับผม Holy Light จะออกไหมนะครับผมปุ๊บเคาะทีละสามร้อย สามร้อยนะฮะ Holy Light ออกนะครับผม Holy Light ออกเป็นหกร้อยนะฮะนี่ครับผม Holy Light ออกไปสองเท่าด้วยนะครับผม ก็คือ คุณสมบัติเนี่ยได้หมดนะผมขอแค่เป็น Holy Light นะผม Auto Spell อันนี้ก็คูณขึ้นไปด้วยนะครับผมก็ถือว่าเอ้ยมัน combo ได้ในตัวเองแหละนะครับผมถ้าหมวกนี้ตีบวกเยอะๆนะครับ ก็นี้แค่บวกสามนะผมจะได้ยิง Undead ก็เมื่อกี้ประมาณเท่าไหร่พันหนึ่งนะครับผม damage ประมาณพันหนึ่งก็โอเคนะกับ auto spell ที่ออกค่อนข้างบ่อยนะฮะแล้วก็คุณสมบัติต่อไปของมันยังมีต่อนะครับผมก็คือเมื่ออัปเกรดถึงบวกเจ็ดนะครับจะเพิ่ม damage ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับคือ ห้าเปอร์เซ็นต์ นี่เป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ รวมนะครับแล้วก็เพิ่ม damage ต่อธาตุอีกนะครับเหมือนธาตุก่อนหน้าเลยก็คือเป็นพิษเป็น Holy เป็น Shadow เป็น Ghost แล้วก็ Undead นะครับผมอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะยังไม่พอนะครับผมถ้าบวกเก้านะครับผมลด damage จาก monster เหล่านี้อีกนะครับผมก็คือพิษอะไรพวกนี้นะครับผมอีกเจ็ดเปอร์นะครับผมยังไม่จบนะครับผมถ้าอัปเกรดถึงบวกสิบสองนะครับผมเมื่อโจมตีกายภาพทั่วไปเพิ่มโอกาสไล่ Holy Light นะฮะก็อันนี้ถือว่าเป็น น่าจะเพิ่มเยอะแหละขนาดปกติมันก็ติดบ่อยอยู่แล้วนะครับผมถ้าแบบตีบวกสิบสองได้ผมว่าออกถี่ยิบเลยนะครับเอาแบบสรุปเลยนะครับผมถ้าหมวกนี้บวกเก้านะครับผมเราจะได้โจมตี monster ธาตุพิษธาตุ Holy ธาตุ Shadow ธาตุ Ghost ธาตุ Undead แรงขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ damage บวก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ Holy Light แรงขึ้น สาม เท่านะฮะแล้วก็ใช้ เอช พี เพิ่มขึ้น สามสิบ นะครับผมอ่าอันนี้คือแบบบวกเก้านะครับผมบวกเก้าคือ เนี่ยตี monster พวกนี้แรงขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็ตีธาตุอื่นแรงขึ้นห้าเปอร์นะฮะแล้วก็มีการธาตุ monster พวกนี้อีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะผมก็คือมันคือเป็นหมวกกำลาบมารนะครับผมก็คือตีผีตีอะไรพวกนี้แรงนะผมสิบห้าเปอร์เลยนะครับแล้วก็กันอีกเจ็ดนะฮะแล้วก็มีเพิ่มความแรง Holy Light เข้าไปอีกนะผมเมื่อกี้จากเท่าไหร่นะจากหกร้อยขึ้นเป็นพันหนึ่งใช่ไหมสามเท่าก็บวกอีกพันหนึ่งอะนะครับ ก็ damage ยิง Holy Light ทีละ สองพันอะนะครับผม จุกๆนะครับผมเพลินๆเลยอะบวกเก้าเนี่ยบวกสิบสองเนี่ยคือ ไม่รู้เหมือนกันว่าจะมีใครตีไปถึงไหมนะผมหมวกมันก็ไม่ได้รับความนิยมอะไรขนาดนั้นนะครับโดยรวมถามว่าเอ้ยโอเคไหมนะผมบอกเลยว่าน่าสนใจนะครับถ้าอยากให้โอเคกว่านี้คือต้องลองบวกเก้าอ่ะนะครับผมซึ่งก็ ขอคิดแป๊บนะครับผมว่าจะเคาะเลยไหมนะฮะ เดี๋ยวเราจะไม่มีใช้กันนะครับผมอ่าเดี๋ยวมีอีกตัวหนึ่งที่น่าลองก็คือตัว Shadow Chater นะครับผมเดี๋ยวเอาไปให้ Shadow ลองก่อนนะครับเพราะ Shadow มันมีทั้ง เอ พี ดี ทั้ง M Attack สูงนะครับผมอันนี้ผมว่าน่าจะเหมาะนะครับนะครับเรามาลองกับ Shadow Chater กันบ้างนะครับผม Shadow Chater ของผมนี่ เอ พี ดี หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด นะครับผม M Attack หนึ่งร้อยแปดสิบหก บวก สองร้อยยี่สิบเอ็ด นะฮะ มาดูกันนะครับผม Holy Light ออกไปแล้วนะครับผมหยุดก่อน Holy Light ออกไปที่เจ็ดร้อยนะผม Libio นะฮะอ่าเดี๋ยวไปลองพวก Undead แบบโดนเต็มๆกันนะครับผมพวกคนคุกอะไรพวกนี้นะฮะมาครับผม ไม่ทันนะผมคนคุกตายไปก่อนนะฮะเห็นป่ะว่า Holy Light ออกค่อนข้างบ่อยนะผมตัวหนึ่งออก สองสาม รอบเลยนะเนี่ย อันนี้ยังไม่ได้บวกสิบสองเลยนะเนี่ยนี่มันแค่บวกสี่ซึ่งไม่ได้เกี่ยวอะไรกับการช่วยเพิ่มเปอร์เซ็นต์ในการติดเลยนะฮะ ดูครับโอ้โหคือไอ้ที่ fireball ออกไม่ใช่แล้วนะผมดาบผมมันใส่ การ์ด Mutant Dragon อยู่นะฮะ นี่ครับออกไปแล้วนะครับผม หนึ่งพันเก้าร้อย นะฮะเฮ้ยแรงนะครับผม ไม่ใช่เล่นๆนะครับ หนึ่งพันเก้าร้อย นี่ใช้ได้อยู่นะครับผมไม่ได้แย่นะฮะ โอ้แล้ว auto spell อย่างเยอะเลยของผมคือ auto spell ออกไป หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับผมถือว่าค่อนข้างโอเคเลยอะนะครับได้ damage ที่น่าพอใจอะนะฮะนี่ครับผมอันนี้ หนึ่งพันแปดร้อย นะครับผมนี่ หนึ่งพันเก้าร้อย นะฮะ โดยรวมถือว่าเป็น damage ที่โอเคนะครับผมช่วยเสริม damage ของเราได้เยอะนะฮะแล้วก็อัดเข้าไปครับผม Duper Light นะฮะปึ๊บเข้าไปนะครับ ออกกันให้รัวๆนะครับผมเดี๋ยวมี Meteor อีกตอนนี้ยังไม่ได้ก๊อป Meteor นะฮะ Fireball Duper Light Holy Light นะครับผม เริ่มมานะครับผมเริ่มได้เริ่มได้นะครับผมมี light light สอง light แล้วนะฮะคือหลักๆแล้วหมวกนี้เหมาะกับสาย auto spell ทุกอันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นพีสายบูนะครับผม Shadow Chater สาย auto spell นะครับผม Super Novice auto spell นะครับเสก auto spell นะครับผมคืออันนี้เหมาะหมดนะครับผมบอกเลยว่าอันนี้แค่บวกสี่นะครับผมถ้าบวกหกบวกเก้าเนี่ยโอ้ผมว่าต้องมี สี่พัน ได้อะถ้ายิง undead อะนะครับผมโอ้ถ้ายิง สี่พัน ได้โคตรมันอะนะครับ คือมันช่วยปิดมอนกับพวก undead พวกอะไรพวกนี้ได้ค่อนข้างไวขึ้นอะนะครับและอันนี้ผมยังไม่ได้ก๊อป Meteor นะถ้ามี Meteor อีกนี่อลังการดาวล้านดวงกว่านี้เลยนะครับอ่ะไหนๆมันก็จะมาแล้วนะครับผมไปนะครับไปเคาะกันดีกว่านะครับผมอยากรู้เหมือนกันว่าบวกหกมันจะเป็นยังไงนะฮะมาฮะมาดูกันนะครับผมว่าเราจะได้บวกหกไปรีวิวกันหรือเปล่านะครับสาธุนะฮะมันต้องมานะครับผมแฟนๆเรียกร้องแฟนๆอยากดูลุงต้องช่วยผมแล้วนะผมช่วยทำมาหากินสักนิดนึงนะฮะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะลุงอย่าอย่าให้พลาดนะลุงนะไหวละนะครับผม สาธุ ได้นะครับผม โอ้โอเคนะครับผมไปครับผมบวกหก เจ็ดสิบเปอร์ กด เฮ้ย <laughs> เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเนี่ย ทำไมลุงทำกับผมอย่างนี้ ชีวิตมันแย่นะครับ <laughs> ชีวิตมันแย่ เคาะซ้ำกรรมซัดนะครับผมไป ไปหาอันใหม่นะครับในที่สุดเราก็ได้อันใหม่มาแล้วนะครับผมขอบคุณคุณกฤษดามากนะครับผมที่ให้อันนี้มานะฮะ มา ก่อนอื่นเลยเราบวกสี่ให้ได้ก่อนนะครับ ไปครับผม นี่แหละ คนดูต้องได้ดูบวกหกวันนี้นะผมว่า damage มันแรงแค่ไหนนะฮะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของผมนะครับผม ขอขอนิ่งๆลุงพัวเดียวจบนะฮะไม่ใช่จบแตกนะผมจบติดนะลุงสาธุ ไปครับ มาครับบวกห้า ได้แล้วได้แล้ว เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยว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  ขยับสักนิดหนึ่ง เจ็ดสิบเปอร์ไป เออนั่นแหละครับผมมาเราได้รีวิวบวกหกกันแล้วนะครับผมสำหรับ Magical Feather นะครับผมขอบคุณคุณกฤษดานะผมที่อวยพรมาให้นะฮะมาฮะเรามาลองอภินิหารของบวกหก Magical Feather กันนะครับผมมันจะทำให้ Damage Holy Light แรงขึ้น สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะผมก็รวมของเก่าอีก ก็รวมกลายเป็น สามร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะฮะ ดู damage ก่อนนะครับผม ไฟบอลออกมาแล้วนะออกมาแล้วครับผม หนึ่งพันสองร้อย นะฮะ Holy Light หนึ่งพันสองร้อย แบบไม่ตรงธาตุนะครับผมเฮ้ย Undead อย่างนี้ต้อง สองพัน กว่าแล้วนะครับไปครับผมหาเหยื่อแป๊บ Holy Light มาแล้วนะครับผม สามพัน เฮ้ย damage ได้อยู่ได้อยู่ไม่ไม่ได้ขี้เหร่นะครับผม สามพัน เนี่ย สามพัน กับ Undead นี่โอเคเลยนะ Undead กับมืดนี่น่าจะโดน Holy แรงมากนะผมโดยปกติแล้วนะฮะ เฮ้ยผมว่านี่แหละครับ หมวกปราบมารที่แท้จริงนะฮะ Holy Light สามพันสี่ร้อย นะครับผมนี่แค่บวกหกนะฮะ สามพัน ครับผมนี่ สามพัน นะฮะ โอ้ยเริ่มเริ่มมันเริ่มมันนะครับผมเริ่ม Holy Light แบบถึงอกถึงใจนะฮะ Holy Light อยู่ที่ สามพันสามร้อย นะครับผมหน้าสั่นกันเข้าไปนะฮะโอเคนะครับผมก็ดูโดยรวมนี้ค่อนข้างโอเคนะครับก็ลองนึกสภาพนะผมพีทนะฮะไล่ Holy Light ระดับ สามพัน นะครับผมอันนี้คือบวกหกนะฮะถ้าบวกเก้าเนี่ยผมว่าน่าจะได้ประมาณสักสัก สี่พัน กว่าๆนะครับผมแล้วก็มันยังมีของที่เพิ่มความแรงของ Holy Light ได้ด้วยนะครับผมก็คือการ์ดคุกกี้นะฮะการ์ดคุกกี้เนี่ยใส่เครื่องประดับครับผมเพิ่มความแรงของ Holy Light สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อหนึ่งใบนะครับผมถ้ายังไม่หนำใจพอนะครับ Peace Spirit นะครับผม skill buff ของ Soul Linker ที่ทำให้ Holy Light แรงขึ้น ห้า เท่านะครับผมบอกเลยว่าโอ้โหผมว่ายิง Holy Light ดอกละหมื่นต้องมานะครับผมแต่ยัง test ให้ไม่ได้ครับผมไม่มีไม่มี Soul Linker นะครับผมเดี๋ยวเอาไว้ไปปั้น Soul Linker เสร็จก่อนแล้วเดี๋ยวเอามาลองให้ดูนะกันว่าพีท Holy Light ทีละหมื่นเนี่ยจะถึงหรือเปล่านะครับโอเคครับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้แล้วกันนะครับผมก็อย่าลืมกด subscribe YouTube Kamonway ด้วยนะครับเวลาคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้เข้า feed YouTube ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับแม่บวกหกมันไม่จบนะครับผมไปนะครับผมเผื่อคนดูอยากดูบวกเก้านะฮะไม่เข็ดนะครับผม จิตวิญญาณของเรามันบวกเก้านะครับผมมันล่ำร้องไปไปขอลุงใหม่นะครับผมลุงขอบวกเก้าให้ผมหน่อยมาฮะเรามาขอกับลุงครับผมลุงครับคนดูอยากดูบวกเก้านะฮะ ลุงช่วยจัดเป็นบุญตาให้คนดูสักนิดนึงนะครับผมโอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมจากบวกหกไปบวกเจ็ดนะครับผมวอร์มก่อนวอร์มก่อนนะ กดมานะครับผมบวกเจ็ดบวกเจ็ดบวกเจ็ด เฮ้ยบวกเจ็ดมานะครับผม เอาแล้วครับผม ไป เอช ดี นะฮะ เอช ดี ต้องมาแล้วจังหวะนี้เสียเงินเสียทองนี่ขอให้บอกนะผมแกะ เอช ดี ออกมาเลยนะฮะ ลุงครับ ต้องบวกเก้านะลุงนะคนดูเขาอยากดูว่า Holy Light มันแรงขนาดไหนนะลุงโอกาส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม เกรงเกรงอ่ะมา กดครับ โอ้โหเหลือบวกหกนะครับผมลุง ลุงนะครับตรงหน้าเลยเนี่ยตรงหน้านะครับผมลุงมาเอลิกนะครับผมโอ้ยเสียวอีกแล้ว อะไรจะตื่นเต้นเบอร์นั้นเนี่ยแค่จะให้คนดูดูบวกเก้าแค่นี้เองนะฮะไปครับผม สู้ๆเราต้องการบวกเจ็ดบวกเจ็ดบวกเจ็ด โอเคครับปิดคลิปกันดีกว่านะครับผมก็ขอบคุณทุกคนมากครับผมที่มารับชมนะฮะฝันดีครับผมสวัสดีครับมาฮะเรายังไม่จบนะครับผมเรามาได้อีกอันนึงนะครับผมความพยายามอยู่ที่ไหนความเสียตังค์อยู่ตรงนั้นนะครับไป ยังไม่ยอมแล้วผมเองต้องโดนบวกเก้าให้ได้ไอ้หมวกนี้เนี่ยมันเป็นศักดิ์ศรี <laughs> มีคนหัวร้อนหนึ่งอัตรานะฮะไหนต้องมาแล้วล่ะสามอันแล้วนะนี่อันที่สามแล้วนะเปลี่ยนดีกว่าไม่เอาลุงละไม่ไว้ใจลุงแล้วลุงลุงทำกับผมแบบนี้สองอันแล้วนะ มาลุงคนนี้ดีกว่านะฮะ Magical Feather นะครับผม เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะเราต้องไปถึงบวกเก้านะครับผมกดเข้าไปครับ เออนี่มันต้องอย่างนี้ลุงกดเข้าไปอีก เจ็ดสิบเปอร์ เป็นยังไงนี่แหละคนจริงกดเข้าไปดีครับ ไม่ นั่นแหละครับรับบริจาค Magical Feather นะผมสำหรับใครที่ไม่รู้จะเอามันไปทำอะไรแล้วนะครับผมเอามาบริจาคให้ Kamonway ได้นะผมเรื่องนี้มันยังไม่จบนะฮะ เขายังไม่ยอมนะฮะมาอีกแล้วนะครับ Magical Feather นะครับผม มา รอบนี้บวกเก้าเถอะนะครับผมเราเปลี่ยนที่แล้วนะครับผมพอนเทล่าไม่เอานะครับผมเปลี่ยนคนนะฮะไม่ดีไม่ดีนะครับผมมา ลุงครับ คนดูต้องการบวกเก้าที่ต้องการยิ่งกว่าคนดูคือผมนี่แหละนะครับผมมาเถอะครับผมแค่บวกเก้าเองนะฮะมันจะไปยากเย็นอะไรนะฮะ เฮ้ยมีมีคนแตกบูชายันให้เราแล้วนะฮะ ไปครับ เอลิก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ หมดแล้ว อีลู มันมาอีกแล้วเรื่องเสียตังค์เนี่ยนะฮะบอกเลยว่าดุเดือดดุยิ่งกว่าล่าบอสอีกตอนนี้นะครับผมจิตใจนี่ร้อนรุ่มนะฮะ มาเจ็ดสิบเปอร์เจ็ดสิบเปอร์นะครับผมเฮ้ย เป็นอะไรในช่วงนี้มันไปคึกอะไรมาเนี่ยฮะไปกดไปนะครับผม อีกเจ็ดสิบเปอร์นะครับผม มาลุงครับ ขอเหมาะเหมาะหน่อยนะฮะ กด อะไรครับเนี่ยลุง โอ้ปวดหัว ไปกันหมดเลยบวกเจ็ดเจ็ดสิบเปอร์จริงหรือเปล่าเนี่ยเซิร์ฟเนี่ยนะฮะ มา Magical Feather อันที่ห้านะครับผมอย่าถามว่ารอบนี้หมดไปเท่าไหร่นะครับผมกับไอ้หมวกนี่นะฮะ บอกเลยว่า ใจล้วนๆนะผมความแค้นล้วนๆนะครับไม่ได้มีประโยชน์อะไรกับชีวิตเลยนะครับผมความแค้นล้วนๆนะฮะ มา เกี่ยวกาดแล้ว มาลุง ลุงมันต้องโดนไป บวกหนึ่งนะครับผม บวกสองนะฮะ บวกสามนะครับผม บวกสี่นะฮะเก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ บวกห้ามาแล้วหก หกกันแล้วเจ็ด เจ็ดมาแล้ว แปด ขึ้นสิครับขึ้น ขึ้นแปดแล้วเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปรีวิวก่อน โอ้ยใจเย็นใจเย็นเอาเอาแปดไปรีวิวก่อนนะครับผมมาเรามารีวิวบวกแปดบวก Magical Feather กันก่อนนะครับผมเดี๋ยวมันจะเลยเถิดไปมากกว่านี้นะฮะ คือที่บวกแปดนะครับผมมันจะได้คุณสมบัติของบวกเจ็ดนั่นแหละครับเพิ่ม damage ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับผมแล้วก็เพิ่ม damage กับ monster เผ่ากับ monster ธาตุต่างๆครับผมธาตุพิษธาตุ Holy ธาตุ Shadow ธาตุ Ghost ธาตุ Undead เพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์นะฮะ ไปเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะผมว่ามันจะ Holy Light แรงขึ้นหรือเปล่านะครับ เฮ้ย Holy Light ขึ้น สองพัน เลยอะ Injustice ไม่เอาไม่เอาไม่เอา Injustice รอบที่แล้วไม่ได้ตีนะฮะ ไปไปตีพวกอ่าไลบิโอพวกไอ้ซอมบี้ดีกว่านะครับ Fireball ออกมาแล้วนะครับผม สามพัน นะฮะ สองพันเก้า นะครับ สองพันแปด นะฮะ ก็ดูรู้สึกว่าเหมือน damage Fireball มันจะไม่ค่อยเพิ่มขึ้นนะครับผมแต่เหมือนเพิ่ม damage ของการโจมตีขึ้นมานิดนึงนะฮะ นิดเดียวจริงๆนะครับผมเพราะด้วยมันตีแค่สองร้อยไงนะครับเพิ่มมา สิบเปอร์เซ็นต์ มันก็ ยี่สิบสามสิบ อ่ะมันด้วยค่าแกว่งด้วยด้วยอะไรด้วยมันเลยแทบไม่รู้สึกเลยนะครับสำหรับ สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะต้องไปลองกับพวกโตตีแรงๆอย่างกิโยตินอะไรอย่างเงี้ยจะได้รู้ว่าแบบเอ้ย สิบเปอร์เซ็นต์ ที่มันเพิ่มขึ้นมาเนี่ย มันเพิ่มจริงหรือเปล่านะครับผมไปฮะ เมื่อเราตีกันจนหนำใจแล้วนะครับผมบวกเก้าเถอะครับผมเฮ้ยเพิ่งรู้ว่าตอนเดินมากระดิกหัวด้วยนะครับไปนะครับบวกเก้าต้องมาวันนี้ชายหนุ่มเดินไปหาช่างตีบวกด้วยความมุ่งมั่นหวังว่าจะได้บวกเก้า และเขาต้องได้บวกเก้าในวันนี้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  เอ็กโคเองแล้วนะคะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมจากบวกแปดไปบวกเก้านะฮะอ่ามาเราจะได้ test Holy Light แบบ สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ กันหรือเปล่าวันนี้นะครับผม กดเข้าไป เอ้ยบวกเก้า บวกเก้ามานะครับผมบวกเก้ามา บวกเก้า Magical Feather นะครับผมหลังจากผ่านข้ามน้ำตาและการดูดเงินของเราไปนะครับผมอย่าถามว่าโดนไปเท่าไหร่นะครับผมจุกมากนะครับรอบนี้เนี่ยไปครับผม Holy Light แบบ สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะมาครับมาดู Holy Light แบบ สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยบวกเก้า Magical Feather กันดีกว่านะฮะ damage ไลบิโออยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย นะครับผมเดี๋ยวดู Injustice ดิ Injustice อยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อย นะฮะ damage อยู่ที่ สี่พัน นะครับผมสำหรับ Undead นะฮะได้ว่ะ <laughs> ได้ได้ damage ถึงอกถึงใจนะฮะถ้าไม่ใช่แพ้แสงแบบเต็มๆอ่ะจะโดนประมาณสัก สองพัน นะครับผมแต่ถ้าแพ้แสงเต็มๆเนี่ยเข้า สี่พัน เลยนะฮะ ดูครับผม สามพันเจ็ดร้อย นะฮะ สี่พันสี่ร้อย นะครับผมโอ้ยเอาเรื่องเอาเรื่องนะครับผม คุ้มค่าบวกเก้าเราไหมเนี่ยนะครับแต่ไม่เป็นไรนะผมศักดิ์ศรีเราได้กู้คืนกลับมาแล้วนะครับผม โอ้ย สามพันแปดร้อย นะฮะ ห้าพัน นะครับผมไปมาเดี๋ยวไปเอาพีทมานะครับน่าจะมันนะครับผมพีทเอามาไล่สดนะครับมาครับเรามาดู Holy Light ฉบับพีทกันนะครับผมว่าจะแรงกันแค่ไหนนะครับผมดู Holy Light ก่อน หัวเข้าไปนะผม หนึ่งพันสองร้อย นะฮะ อันนี้ใช้ Holy Stick แล้วนะแต่ของมีแค่นี้นะผมไม่ค่อยมีของเท่าไหร่นะฮะนี่ครับ ยิงผี สองพันเจ็ดร้อย สามพัน สามพันสองร้อย นะฮะ สามพันเก้าร้อย นะครับผม สามพันหกร้อย นะฮะ ยิงเข้าไปครับผม สามพันหนึ่งร้อย คือตัวพีทผม เอ็ม แท็กน้อยกว่า Shadow อีกนะครับไม่เป็นไรครับผมเรามีอันนี้นะฮะ พีทเรามันไม่ใช่พีทสายซับอยู่แล้วนะครับผมตบเข้าไปครับผมตบเข้าไปครับปรับเข้าไปนะผม Holy Light ไป สองพัน นะฮะ หนึ่งพันแปดร้อย นะครับผม หนึ่งพันสี่ร้อย นะฮะแหม damage นี่ใช้ได้ใช้ได้นะครับผมอิ่มอกอิ่มใจนะครับผมกินอีรูไปเยอะนะเราเนี่ยนะครับโอเคครับคลิปนี้ก็จบลงด้วยประการฉนี้นะครับผมก็สำหรับท่านใดอยากสนับสนุนข้าวกลางวัน Kamonway นะผมสามารถกดจอยกดเข้าร่วมข้างปุ่ม Subscribe ได้เลยนะครับผมเพียงห้าสิบบาทแปดสิบบาทเท่านั้นนะฮะแล้วคุณก็จะได้ทำบุญเป็นอาหารกลางวันของ Kamonway นะครับผมไปแล้วครับผมสวัสดีครับ